เรื่อง สมยสูตรที่เจ็ด เทวดาทั่วทั้งหมื่นจักรวาล ก็อยากเห็นพระอรหันต์ ในครั้งนั้น เป็นเวลาต้นเดือนเจ็ด ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน ปีนั้น ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้น้ำในแม่น้ำโรหิณีเหือดแห้ง น้ำเหลือน้อย ไม่เพียงพอแก่การทำการเกษตร ต้นกล้าที่กำลังงอกงาม ก็เหี่ยวแห้งลงไป เจ้าสักยะ และเจ้าโกริยะ ต่างก็ต้องการน้ำนั้นเพื่อมาทำการเกษตร แต่ถ้าหากทั้งสองเมือง ต้องใช้น้ำนั้นไปทำการเกษตร ก็จะไม่เพียงพอ ทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ จึงจะทำสงครามเพื่อได้กรรมสิทธิ์ในการใช้น้ำนั้นแต่ฝ่ายเดียว จึงยกทัพมาเผชิญหน้ากัน พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบดังนั้นแล้ว จึงเสด็จมาห้ามพระญาติทั้งสองฝ่าย ไม่ให้ทำสงครามพระน้ำ ให้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ดีกว่ามาฆ่ากันตาย แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้แสดงธรรม ให้แก่พระญาติทั้งสองฝ่ายฟัง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงพระธรรมเทศนา หลายเรื่องหลายตอน จบลงแล้ว พระญาติทั้งหลายเหล่านั้น ก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส ในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตกลงกัน จะไม่ทำสงครามต่อกัน พระราชาทั้งสองพระนคร ต่างก็เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้ามาก จึงตรัสว่า ถ้าพระศาสดาไม่เสด็จมาแล้วไซ พวกเราทั้งหลาย ก็จะฆ่าซึ่งกันและกัน จะทำให้แม่น้ำคือโลหิตไหลไป พวกเราทั้งหลาย ก็จะไม่เห็นหน้าบุตรภรรยา และพี่ชายน้องชายของพวกเรา จะไม่เห็นแม้ประตูบ้าน พวกเรามีชีวิตอยู่ได้ เพราะอาศัยพระศาสดา ถ้าว่าพระศาสดาจักทรงอยู่ครอบครองราชสมบัติแล้วไซ บริวารสองพันทวีปก็จะอยู่ในพระหัตถ์อยู่ในอำนาจของพระองค์ ซึ่งเสวยราชสมบัติในทวีปทั้งสี่ พระองค์ก็จะมีบุตรเกินพันเป็นแน่แท้ คราวนั้นแหละพระองค์ก็จะมีกษัตริย์เป็นบริวารเที่ยวเสด็จไป ก็แต่ว่า พระองค์ทรงสละราชสมบัติแล้ว ทรงผนวด บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แม้ในบัดนี้ก็ขอให้พระองค์มีกษัตริย์เป็นบริวาร เสด็จเที่ยวไปเถิด แล้วถวายพระกุมาร ฝ่ายละสองร้อยห้าสิบพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้า ส่งให้พระกุมารเหล่านั้นบวชแล้ว เสด็จประทับอยู่ในป่ามหาวัน แคว้นสักกะ เมื่อพระราชกุมารเหล่านั้นบวชแล้ว ก็ไม่มีความสุข เพราะตนไม่อยากบวช พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นอุปนิสัยของพระกุมารเหล่านั้น สามารถที่จะบรรลุพระอรหันต์ได้ จึงทรงพาพระกุมารเหล่านั้น ไปชมความสวยงามที่ป่าหิมพานต์ ณ ที่ป่าหิมพานต์นั่นเอง ธรรมชาติก็สวยงาม อีกทั้งภูเขาก็สวยงาม ทำให้พระภิกษุใหม่เหล่านั้นเกิดความเพลิดเพลินในความสวยงามของธรรมชาติ หลังจากนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแสดงธรรมให้ฟัง จนพระภิกษุใหม่เหล่านั้นบรรลุโสดาบัน พร้อมทั้งฌานภิญญา หลังจากนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็พาภิกษุเหล่านั้นเหาะมาทางอากาศ มาประทับอยู่ที่ป่ามหาวันอีกครั้งหนึ่ง แล้วส่งให้ภิกษุเหล่านั้นเรียนกรรมฐาน เมื่อพระภิกษุเหล่านั้นเรียนกรรมฐานจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ต่างก็พากันไปปฏิบัติ ผ่านเวลาไปเล็กน้อยแค่นั้น ภิกษุใหม่เหล่านั้นก็บรรลุอรหันต์ทั้งหมด เทวดาทั้งหลาย พอทราบว่า มีพระอรหันต์เกิดขึ้นมากมาย ต่างก็อยากมาเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า และมากราบไหว้พระอรหันต์ทั้งห้าร้อยรูปเหล่านั้น สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณป่ามหาวันเขตกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูปล้วนเป็นพระอรหันต์ พวกเทวดา จำนวนหนึ่งหมื่นจักรวาลก็มาประชุมกันเพื่อจะเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น ในครั้งนั้นแหละ เทวดาสี่องค์ ที่เกิดอยู่ในหมู่พรหมชั้นสุทธาวาส ได้มีความดำริว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นี้แหละ ประทับอยู่ณป่ามหาวัน เขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ล้วนเป็นพระอรหันต์ ก็พวกเทวดาจากหมื่นโลกธาตุ มาประชุมกันมากเพื่อจะเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า และภิกษุสงฆ์ ไฉนหนอ แม้เราทั้งหลายก็ควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้ว พึงกล่าวคาถาคนละคาถาณที่ใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ครั้งนั้นแหละเทวดาทั้งสี่องค์นั้น จึงหายจากหมู่พรหมชั้นสุทธาวาส มาปรากฏอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เหมือนบุรุษผู้มีกำลัง เหยียดแขนที่คู้ออกหรือคู้แขนที่เหยียดเข้าฉะนั้น หลังจากนั้น เทวดาองค์หนึ่ง ครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าการประชุมใหญ่ในป่าใหญ่ มีพวกเทวดามาประชุมกันแล้ว พวกข้าพระองค์ มาสู่ที่ชุมนุมอันเป็นธรรมนี้ เพื่อจะเยี่ยมหมู่ภิกษุ ที่ใครๆให้แพ้ไม่ได้ ในลำดับนั้นแหละ เทวดาอีกองค์หนึ่งได้กล่าวในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ภิกษุทั้งหลาย ในที่ประชุมนั้น ตั้งจิตมั่นแล้ว ได้ทำจิตของตนให้ตรงแล้ว ภิกษุทั้งปวงนั้นเป็นบัณฑิต ย่อมรักษาอินทรีย์ทั้งหลาย เหมือนนายสารถีถือบังเหียนฉะนั้น ในลำดับนั้นแหล เทวดาอีกองค์หนึ่งได้กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายนั้น ตัดกิเลสดังตะปูเสียแล้ว ตัดกิเลสดังว่าลิ่มสลักเสียแล้ว ถอนกิเลสดังว่าเสาเขื่อนเสียแล้ว มิได้มีความหวั่นไหว เป็นผู้หมดจดปราศจากมลทิน อันพระพุทธเจ้า ผู้มีจักษุทรงฝึกดีแล้ว เป็นหมู่นาคหนุ่มประพฤติอยู่ ในลำดับนั้นแหล เทวดาอีกองค์หนึ่งได้กล่าวว่า ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ชนเหล่านั้นจักไม่ไปสู่อบายภูมิ ละร่างกายอันเป็นของมนุษย์แล้ว จักยังหมู่เทวดาให้บริบูรณ์